กฎแรงดึงดูดหรือ law of attraction นะคะ โด่งดังมากมายเลยทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ The Secret The Magic The Greatest หรือว่า Law of Success นะคะ มีหลายหนังสือมากเลยค่ะ ที่แนะนำเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะคะ ซึ่งคุณสามารถเรียนรู้ได้ผ่านการอ่านหนังสือหรือรับชมวิดีโอ The Secret The Magic เนาะรวมถึงคลิปนิวรอนที่เคยออกช่อง 3 เป็นกฎวิทยาศาสตร์ เพื่อเราจะได้รับรู้ว่า สมองของเราแรงดึงดูดของเรา มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างไรบ้าง โดยหลักๆแล้วนะคะ การที่เราใช้กฎแรงดึงดูดเราจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความสุข ในเรื่องของความสำเร็จอย่างแน่นอนด้วย ไม่ใช่ว่าไม่แน่แน่แน่นะคะ ต่อให้คุณไม่เข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูดคุณใช้มันอยู่ผ่านอารมณ์ความรู้สึกของคุณ สมองของคุณเป็นตัวจับคลื่นความถี่และดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามา โดยที่คุณไม่รู้เลยว่า ยิ่งคุณรู้สึกแย่คุณกำลังดึงดูดเรื่องราวแย่ๆ และถ้าคุณรู้สึกดีดีและดีในหลาย ๆ ด้านของชีวิตคุณ ชีวิตคุณก็จะดีดีดีในทุก ๆ ด้าน ต่อให้คุณไม่รู้กฎแรงดึงดูด แต่คุณก็ปล่อยปฏิกิริยาบางอย่างในชีวิตคุณ และปฏิกิริยานั้นกำลังดึงดูดและเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ สามารถศึกษาคลิปรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะครูมีคลิปฟรีสอนฟรีค่ะ เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดภาคอนุบาลเนาะกับคอร์สมหกรรม 21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเรียนรู้ฟรีค่ะ ถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรง จากคนเคยจน วันนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้วหวังว่าทุกคนจะโชคดีค่ะ